สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับ ส่องออยดินนวลสีใหม่ วันนี้เราจะพามาดูกัน ขึ้นเทนเดอร์ของ อาจารย์หน่อยนะครับสายโจกปทุมราชนะครับ หรือว่าพ่อหน่อยนะครับ ขึ้นนาง ขึ้นเจ้า นางฟ้าร้อยเก้าห้าของทีมงาน หจกบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์ครับผม ขับเข้าโดยเจ๊ฝนนะครับ ตรงไปตรงไป ตรงตรง ถอยเข้าโดยเจ๊ฝนครับผมตึงอู้เบาๆหน่อย หมุนกระจกลงเนี่ย นี่ครับ เห็นไหนเจ๊โอ้ยเนาะ เจ๊ฝนครับ เจ๊ฝนคนสวยของเรานะครับ ขับขึ้น สองร้อยรุ่นสองร้อยสิบ ซูมิโตโมนะครับรุ่นหกนะครับ รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่น เอฟ หก นะครับ พ่อมีโชคเจริญรุ่งเรือง คันที่สองของทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองครับ ที่เป็นรถซูมิโตโมสองร้อยสิบนะครับ ภาพดูภาพมุมนี้ครับ สวยจริงๆครับ เจ้าล็อกกี้ร้อยเก้าห้าของเรา แต่งรอใส่ผ้าใบครับ โอ้โหครับขึ้นได้นิ่มมากครับ โดยพ่อหน่อยสายจกปทุมราชครับผม พูนครับมองยินเสียงตึงตึงตึงเลย ฝีมือเนี่ยครับ เป็นไงครับเป็นไง เออเยี่ยมเพิ่นเกินกล่องนะครับเจ๊ฝนคนสวยมาถ่ายก่อนเนี่ย
ถ่ายอะไร
ไปขึ้นไปบ้านใหม่ เอามาถ่าย
โอ๊ย
เจ๊ฝนลำชิงนะครับ ย่องเอาครับอยากใส่ก็ย่องเพิ่นเอา ลงมาที่ละ
อ้วนก็มาหันกล่องนี้มึง
เป็นไงการขับรถ
อะไร
อ้าวไม่ไง ต้องไปหมด
ไม่เขินเลย
ไฟฮัทครับตัดไฟมาครับ หาผ้าก็ร้อนนะได้ยิน
ไกลบ่มองไป ไม่ใช่ไม่อยู่
คือบ่เห็นเรา แล้วคือไปมาหาเฮา
เหมือนแล้วอยู่เขาจัง
โอ้ คือบ่เขากูมือได้กินน้ำเหล้าอยู่วะ ฮะ เบิ่งวิธีปลูกใหม่ครับ ก็ไปบ่ไกลถึงก็โล เออ โล โอ้ยต้องก่อน วางคนบอกเขามาจะสาม สองหมู่เก้าผมได้ไปเสีย
โอ้จะเฮ็ดจังได
ฮะ
เฮ็ดจังได
เออ
ย้อนเขามาเฮ็ดอยู่นี่อาทิตย์หนึง
ฮะ
อันย้อนเขามาอยู่นี่จังว่าอยู่หุ่นแห้งอยู่โดนอาทิตย์หนึงว่าซั่นพ่อ บ่ได้หนึงอาทิตย์หนึงมันเหลืออยู่บ่
เร็ว
เสื้อเสื้อป่ะ ก่อนย้ายนะครับต้องเซฟทีวีออกกอง เดี๋ยวรถเดือ
โอ้เหนื่อยอยู่ โอ้ยจนว่า เห็นเป็นบ่ได้เฮ็ดงาน ออกไปเดียวนี่ก็โทษเราได้
ครับนี่เลย โทรหาผมเหมือนเป็นสิบสาย มาแล้วบ่มาแล้วโอ้ยผมจะไปเรายี่เสี่ยงเลยว่ะ
ว่าไม่แหงโทษไม่แหงโทษมาโอ้ยว่าคือเปล่าง่ายขาดเดียว
ฮะ โอ้ โอ้ยากอีกแล้วอีกมันจะมาเปล่าเราครับ มาเปล่าน้ำเนาะ แต่พ่อเดือนนะรุ่นก็แบบ พ่อพ่อเนี่ย เจ้านี่ไหม
งวดนี้บ่ แอลบ่ แอลมันมาสิพ่อ
ฮะโอ้โหโอ้โหพ่อเดือนปะ จะจ้าอยู่บ่เราของไหน
โบจักแล้วเราว่าแล้วสิพาไป
เรือถ่ายฝากครับ
มาถ่ายปากข้างมันกันไป
พอยัง
แล้วสิดันไปละ
โทรมาก่อนอีกอะ นะครับ เดินทางครับเจ็บพ้นครับเนี่ย
ไม่เอา
<laughs> ครับเนี่ย เอ้ย บ่กล้าครับนะ ครับ เดี๋ยวออกข้างกว้างให้ครับ <laughs> คุณครับเครื่องดื่มเพียบครับ บักท่านโคก นุ่มปองนุ่มเปรี้ยว นะครับ ส่งงานโค้งนาโมเดลหนึ่งได้ครับ ย้ายไปต่ออีกหนึ่งได้ครับ งานเก็บครับผม เราได้โค้งกินนะ เดี๋ยวพาดูทางออกนะครับ เห็นเดี๋ยวสงสารรถครับ แคบเหลือเกินครับ แต่ก็ต้องทำใจนะครับเนาะ เพื่อจะถูกใจลูกค้าถูกใจเจ้าหน้านะครับ บาดเบิดครับรถผม เบิ่งครับทาง แคบกว่านี้มีอีกไหมเดี๋ยว
โหลดแล้ว
ผู้ใดวะ มานำบ่
วิบาก โหลดแล้วไม่แต่งเงินวิบาก
ครับ ดูทางที่จะ ไปนะครับ ตอนนั้นย้ายมากลางคืนนะครับ เข้ามาในนี้ถึง เที่ยงคืนพอดีนะครับย้ายจากพิบูลมาครับ เอาไปซ้ำอีกนะครับทางแคบไรครับอันตรายครับ เหมือนกับหนทางครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ทั้งสอง YouTube หนุ่มออยคนหน้าฝันนี่เด้อครับโอ้สอง YouTube ออยดินดวนซิงใหม่นะครับหรือว่า Facebook นะครับ หนุ่มออยคนหน้าฝันก็อีกเฟซหนึ่งนะครับเสี่ยออยดินดวนสายแบกซิงใหม่ครับผม ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ